คอนเสิร์ตใกล้จะเลิกแล้วมั้งครับ ต่างทยอยออกมาแล้วนะครับ ดูสิครับว่าลูกสาวจะหาผมเจอไหมครับ ก็คงจะลงทางลิฟต์ไม่ได้นะครับ เพราะจำนวนคนเยอะ ลงบันได แต่ ลงบันไดก็ลงได้นะครับเพราะว่าเราลงไม่ได้ขึ้น นี่บรรยากาศเลยนะครับ น้องๆที่ ลงทะเบียนกัน แล้วก็มีการจองตั๋ว พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งครับ พรุ่งนี้สอบถามแล้วนะครับว่า พันสองครับ พันสอง แต่ถ้าสองวันนี่พันแปด แล้วครับ ลูกสาวครับ ครับผม
แล้วมันก็มาทางนี้ไม่ได้
ว่าจะจองดูพรุ่งนี้หน่อยว่ะ
พรุ่งนี้นะ
แล้วแบตหมดยัง โอ้ตึกรามบ้านช่อง ยามค่ำ